พลันที่ระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขัง พุทธศักราช 2566 ถูกประกาศใช้เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา ชื่อของทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ถูกโฟกัสมากกว่านักโทษคนอื่น สังคมวิพากษ์วิจารณ์ ต่างกังขาว่าระเบียบดังกล่าวถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทักษิณหรือไม่ เพราะตั้งแต่เดินทางกลับมาเหยียบแผ่นดินไทยในฐานะนักโทษ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ก่อนเข้าสู่กระบวนการมอบตัวรับโทษในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร พร้อมข้อสงสัยว่าทักษิณยังไม่ได้เฉียดการถูกคุมขังในเรือนจำแม้แต่น้อยใช่หรือไม่ หลังจากเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ส่งตัวเขาไปรับการรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่เวลา 0:20 น.ของวันที่ 23 สิงหาคม หลังมีการให้ข่าวว่าอาการความดันสูงต่อมาตรวจพบอย่างน้อย 4 โรคและมีรายงานการผ่าตัดพักฟื้น กระทั่งในเวลาต่อมาได้ทำหนังสือทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษก่อนได้พระราชทานอภัยลดโทษจากจำคุก 3 คดีรวมเวลา 8 ปีเหลือโทษจำคุก 1 ปีโดยเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2566 ที่รัฐสภาในการประชุมคณะกรรมาธิการตำรวจมีนายชัยชนะเดชเดโช สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ และประธานคณะกรรมาธิการตำรวจเป็นประธานการประชุมมีการพิจารณาเรื่องร้องเรียนของนายวัชระ เพชรทองอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ขอให้ตรวจสอบการควบคุมนักโทษที่เข้ารับการรักษาพยาบาลและพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยมีนายณัฐีทองประหลาดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษและพลตำรวจตรีสามารถม่วงสิรินายแพทย์สบ7โรงพยาบาลตำรวจชี้แจงต่อกรรมาธิการนายวัชระกล่าวว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกและนักโทษชายรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่ขอให้ส่งรายชื่อผู้คุมที่ไปควบคุมตัวนายทักษิณให้แก่คณะกรรมาธิการและอยากถามว่าระเบียบกรมราชทัณฑ์ที่ออกมาให้จำคุกนอกเรือนจำใหญ่กว่าคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและใหญ่กว่าพระบรมราชโองการอภัยโทษหรือไม่ดังนั้นจึงขอเรียกร้องให้ทางคณะกรรมาธิการเป็นหูเป็นตาให้ประชาชนโดยเดินทางไปที่ชั้น 14 ห้องพิเศษโรงพยาบาลตำรวจไปพิสูจน์ทราบว่ามีนายทักษิณแพทย์ผู้คุมและตำรวจอยู่ที่นั่นหรือไม่หากคณะกรรมาธิการตำรวจไม่ดำเนินการอาจถูกกล่าวหาว่าผิดกฎหมายอาญาฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 157 ทั้งนี้ภายในสัปดาห์ตนและนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสนครนายกพรรคประชาธิปัตย์จะไปยื่นหนังสือถึงประธานศาลฎีกาเพื่อสอบถามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ล่าสุดว่าสอช่วยนายทักษิณไม่ต้องจำคุกในเรือนจำหรือไม่ และอยากถามว่าหากนายทักษิณได้รับการยกเว้นแล้วนักการเมืองรวมถึงบุคคลธรรมดาหากต้องจำคุกจะได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับนายทักษิณบ้างหรือไม่จากนั้นนายณัฐพงษ์สุมโนธรรมสสสมุทรสาครพรรคก้าวไกลสอบถามถึงขั้นตอนการรับนักโทษมีการส่งนักโทษไปรักษาตัวกี่โรงพยาบาลและมีการคาดการณ์หรือไม่ว่านายทักษิณจะรักษาตัวในโรงพยาบาลอีกกี่วันระเบียบใหม่ของกรมราชทัณฑ์ที่ออกมาตั้งแต่ปี 63 กระบวนติดขัดตรงจุดใดถึงเพิ่งประกาศใช้ในช่วงนี้ที่สำคัญในวันที่ 20 ธันวาคมนายทักษิณจะเข้าเกณฑ์พักโทษเลยหรือไม่ขณะที่นายชัยชนะกล่าวว่าอยากทราบขั้นตอนการรับโทษเป็นอย่างไรเหตุใดนายทักษิณถึงไม่ได้ตัดผมแม้แต่เส้นเดียวในช่วงโควิดต้องกักตัว 10 วันภายในเรือนจำแต่นายทักษิณไม่มีการกักตัวแต่กลับส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเลย และอยากทราบว่าเหตุใดถึงส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจ นายทักษิณทำดีก็เยอะมีข้อครหาก็เยอะแต่จะเป็นนักโทษเทวดาคนเดียวไม่ได้เพราะถ้านายวัชระต้องเข้าคุกบ้างจะโดนปฏิบัติแบบนี้หรือไม่ซึ่งเชื่อว่าไม่ได้รับการปฏิบัติแบบนี้แน่นอนเพราะไม่ใช่ทักษิณชินวัตรต่อมาที่ประชุมได้ขอให้สื่อมวลชนออกจากห้องประชุมเพื่อให้ผู้ชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการอย่างเต็มที่ปัจจุบันกรมราชทัณฑ์ยังยืนยันว่าทักษิณพักรักษาตัวอยู่ที่อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ 88 พรรษา ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนับตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมจนถึงวันที่ 13 ธันวาคม ทักษิณต้องโทษมาแล้ว 114 วันโดยเหลืออีกเพียง 7 วันจะครบ 121 วันถือว่าต้องโทษไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 ต้องโทษ 1 ปีเท่ากับ 365 วันจึงมีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ขอพักโทษโดยยึดตามประกาศกรมราชทัณฑ์เรื่องหลักเกณฑ์การคัดเลือกนักโทษเด็ดขาดเข้าโครงการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษเนื่องจากเจ็บป่วยร้ายแรงพิการหรือมีอายุตั้งแต่ 70 ปีขึ้นไปพุทธศักราช 2563 แม้สมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาระหว่างปี 2562 ถึง 2566 จะถูกเชื่อมโยงว่าเป็นคนไฟเขียวระเบียบดังกล่าวเปิดช่องเอื้อใครบางคนแต่เจ้าตัวออกมาชี้แจงว่าพรบราชทัณฑ์ 2560 เริ่มยกร่างตั้งแต่ปี 2558 ซึ่งขณะนั้นตนเองยังไม่ได้เข้ารับตำแหน่งกฎหมายมีมาตั้งแต่ปี 2560 และต้องมีอนุบัญญัติในทุกมาตราเพื่อประโยชน์การบริหารมีเป้าหมายเพื่อปฏิรูปงานราชทัณฑ์ด้วยการยกเลิกกฎหมายราชทัณฑ์ฉบับเดิมที่ใช้มา 80 ปีสมศักดิ์ชี้แจงขณะเดียวกันกรมราชทัณฑ์ออกเอกสารข่าวชี้แจงการจำคุกในสถานที่คุมขังเป็นภารกิจสำคัญในการบริหารโทษให้เป็นไปตามคำสั่งศาลโดยมีพรบราชทัณฑ์พุทธศักราช 2560 เป็นเครื่องมือในการกำหนดบริหารโทษ การนำตัวนักโทษไปคุมขังไว้ในสถานที่อื่นที่ไม่ใช่เรือนจำแต่ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของกรมราชทัณฑ์และไม่ใช่เป็นการกำหนดประโยชน์ให้กับนักโทษและในขณะใช้มาตรการจะต้องอยู่ในสถานที่ที่กำหนดไว้ตามหลักเกณฑ์ถ้าทำผิดเงื่อนไขจะถูกเพิกถอนและส่งตัวกลับเข้าเรือนจำทันทีเอกสารข่าวกรมราชทัณฑ์ระบุตอนหนึ่งทว่าไทม์ไลน์การประกาศใช้ระเบียบดังกล่าวสอดคล้องกับช่วงเวลาที่ทักษิณใกล้จะรับโทษเข้าเกณฑ์1 ใน 3ทำให้กระแสในสังคมเคลือบแคลงสงสัยบวกกับ4 เดือนที่ผ่านมาทักษิณยังไม่เคยอยู่ในเรือนจำจนเป็นที่มาของคำว่านักโทษเทวดาที่สำคัญแรงต้านปม2มาตรฐานกลับปลุกไม่ขึ้นส่วนหนึ่งเพราะฝ่ายการเมืองเลือกที่จะนิ่งไม่ออกมาเคลื่อนไหวอย่างจริงจังโดยเฉพาะฝ่ายค้านก็แทบไม่มีท่าทีตรวจสอบเรื่องนี้อย่างที่ควรจะเป็นขณะที่แรงต้านจากสังคมในภาคส่วนอื่นก็มีน้อยมากแตกต่างไปจากการออกพรบนิรโทษกรรมสุดซอยเมื่อปี 2556 ฝ่ายการเมืองนำโดยพรรคประชาธิปัตย์ออกมาเคลื่อนไหวจริงจังขึงขังยอมลาออกจากสสตั้งเวทีกปปส.จนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องยอมถอยก่อนจะนำมาสู่การรัฐประหารทว่าชั่วโมงนี้นักโทษชายทักษิณกลับถูกมองว่ากำลังครองอำนาจทางการเมืองเป็นศูนย์กลางของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินสามารถ control การเมืองได้เกือบเบ็ดเสร็จล่าสุดเมื่อวานนี้ 14 ธันวาคม 66 โฆษกหญิงโรงพยาบาลตำรวจแถลงแบบไม่รู้จะแถลงไปทำไมว่า อาการของนช.ทักษิณชินวัตรซึ่งพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจใกล้ครบ 120 วัน ในส่วนของอาการคนไข้เป็นสิทธิส่วนบุคคล ไม่สามารถเปิดเผยหรือให้ข้อมูลกับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติคนในครอบครัวหรือเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ส่วนกรณีกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจจะไปตรวจสอบที่ชั้น 14 อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ 88 พรรษาสถานที่รักษาตัวของนช.ทักษิณนั้นหากมีการแจ้งมาทางโรงพยาบาลตำรวจก็จะต้องประสานไปยังกรมราชทัณฑ์ ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นเรื่องเพื่อให้พิจารณาและดำเนินการตามระเบียบส่วนจะอนุญาตหรือไม่ยังไม่สามารถตอบได้
ขออนุญาตนะคะก็ขอเป็นอยู่ในระหว่างการรักษาตัวดีกว่าค่ะในเรื่องของรายละเอียดคนไข้ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลคนไข้ได้ถ้าทางกรมราชทัณฑ์ส่งตัวมาโรงพยาบาลตำรวจก็มีหน้าที่ดูแลแค่ในเรื่องของการรักษาเท่านั้นค่ะ
ครับ ครับ
จะมีเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์เขามาคอยดูแล ที่โรงพยาบาลตำรวจอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่ามีกรณีที่คนไข้หายดีจะกลับบ้านแล้วเราก็ประสานไปที่กรมราชทัณฑ์
อืม อืม
ถ้ากรมราชทัณฑ์จะมารับหรืออะไรหรือยังไงก็ตามก็จะมีการคุยกันในระหว่างของทางการแพทย์ของสองหน่วยค่ะอันนี้เป็นมาตรฐานทั่วไปนะคะค่ะไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงว่าพูดถึงใคร
ก็ อืม
แหล่งข่าวผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเปิดเผยว่าที่ชั้น 14 เหมือนกองบัญชาการดีๆนี่เองเต็มไปด้วยปุ่ม control ตรงไปยังทำเนียบรัฐบาลและกระทรวงต่างๆแถมมีรัฐมนตรีข้าราชการระดับบิ๊กๆตามกระทรวงต่างๆถูกเรียกตัวไปพบไปรายงานไปรับคำสั่งที่ชั้น 14 ขึ้นลงกันขวักไขว่ต้องถามว่าไปพบใครไปทำไม ไม่ทราบว่าท่านโฆษกหญิงโรงพยาบาลตำรวจพอจะบอกได้ไหมว่าคนเหล่านั้นขึ้นไปเองหรือได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์แล้ว นี่กระมังที่นช.ทักษิณชินวัตรเคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะกลับบ้านอย่างเท่ๆเพราะเมื่อพรรคใน control ของตนได้เป็นหัวหน้ารัฐบาลแล้วอะไรๆมันก็ง่ายไปหมดบรรดาพรรคการเมืองหลายพรรคที่เคยเป็นศัตรูต่างพากันสวามิภักดิ์เปลวสีเงินเขียนในไทยโพสต์วันนี้ว่าประเทศไทยวันนี้อยู่ในสภาพธุระไม่ใช่ไม่มีใครอยากเสือกแบกชาติแบกประเทศอีกแล้วแบกชาติติดคุกโกงชาติเสวยสุขคิดเอาละกันแล้วยังจะมีใครเอาประเทศชาติมาเป็นธุระใส่บ่าแบกหามให้โง่รัฐบาลเพื่อไทยจึงแฮปปี้ให้กรมราชทัณฑ์ออกระเบียบคุมขังนอกเรือนจำแค่นั้นก็ล้มระบบยุติธรรมไทยได้ทั้งหมดระเบียบราชทัณฑ์เหนือรัฐธรรมนูญเหนือกฎหมายทุกฉบับเหนือตำรวจเหนืออัยการเหนือคำพิพากษาศาลเหนือพระบรมราชโองการในอีกไม่กี่วันทักษิณนายกตัวจริงที่ติดคุกหลอกด้วยระเบียบกรมราชทัณฑ์ก็จะได้กลับไปติดคุกจริงที่บ้านชนิดที่รัฐบาลข้าราชการบางหน่วยคือเกือกตะกั่วรองส้นคนอัปรี สืบจากข่าวรายงาน